แม่น้องสตาร์สวัสดีเด้อค่ะ วันนี้จะมาทำแกงปลาจ้า มื้อนี้ฝนก็สิตกแฮงเติบเนาะค่ะ ทางผู้บ่าวพู้นอยู่พู้นเพิ่นก็ไปหาจับปลา
บ่ต้องไปไกลดอกจ้า หน้าหมู่บ้านนี่ล่ะจ้า
ตรงนั้นเป็นที่ประจำของเราเคยได้ปลาหลายตัวแล้วเด้อ
ได้บ่หลายดอกจ้า ได้ประมาณตัวหนึ่งปลาค่อใหญ่ค่ะ แล่นในทางเด็กน้อยเพิ่นไปเหยียบเพิ่นตกใจทางพี้เลยแล่นฮับ <laughs> ตกลงแย่งเด็กหรือเปล่าเนี่ย พอตกค่ำมาถึงเวลาเฮ็ดปลาแล้วจ้า นี่ก็จะเป็นปลาค่อที่เราได้นี่แหละจ้า แกงใส่น้ำหลายๆ ซดน้ำมันเอาเนาะ ก่อนจะไปทำเป็นอาหารเราต้องล้างน้ำคาวมันออกก่อนเด้อจ้า เหมือกมันน่ะ ถึงเวลาแล้วเราต้องมาค้างหม้อ ทำปลาเสร็จแล้วเราต้องมาค้างหม้อนะ ใส่ตะไคร้หัวข่า ใบมะกรูดบ่มีค่ะ ขี้คร้านแล่นหา ฝนก็ตกมันจื้น โขลกพริกกระเทียมหอมแดง โขลกแล้วก็เอาไปใส่หม้อจ้า ตามด้วยปลาไปเลย นี่แนวหอมผักขะแยง หอมผักขะแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมาพุ้นแล้ว
ขาดบ่ได้ปลาแดกชูรสใส่ลงไปแนวนัว
ใส่น้ำปลาไปนำพอจางแหน่หน่อยนึงให้มันหอมน้ำปลา อันดับสุดท้ายแล้วใส่หอมเปลงไปจ้า ตามส่วนนี่แหละ แค่นี้ก็พอ แต่ก็แซ่บเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า ปลาค่อใหญ่ บ่ถึงกับใหญ่ดอก ส่ำแขนเด็ก เห็นแนวแซ่บมันบ่ค่ะ ไส้มันค่ะ อุ้ย อยากแนวบ้านๆแกงจั่งใดก็แซ่บเนาะจ้า ใส่แต่ผักขะแยงก็ยังแซ่บหอม
สะดวกมากินกับแม่น้องสตาร์ทก็มาได้เลยเด้อจ้า แต่ว่าครอบครัวใหญ่หาหม่องนั่งให้พ้อเด้อจ้า <laughs> เมนูบ้านๆคือหมู่เฮาบ่ต้องไปเน้นสวยหรูดอก เน้นอร่อยก็พอค่ะ
มาเด้อจ้า มาเด้อ
ขออนุญาตไปกินหัวปลาไส้ปลาก่อนเด้อค่ะ แนวมันแซ่บเด้อนี่ <laughs>